ข้อแตกต่างระหว่าง 야근 แล้วก็ 야간 คำว่า 야근 นะคะ จริงๆแล้วก็คือการทำโอนั่นเองค่ะ 야근 จะตีเวลาหลังจากเลิกงานแล้วแล้วก็ทำงานต่อไปอ่าตรงนั้นเขาเรียกว่า 야근 ที่เราเคยได้ยินเกาหลีก็พูดว่า 야근해요 อ่า 야근해요 หรือ 야근해 อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะก็จะแปลว่าทำโอนั่นเองนะคะ 야근 ก็คือระยะเวลาที่หลังจากเลิกงานแล้ว แล้วก็ทำงานต่อเรียกว่า 야근 การทำงานกลางคืนนะคะ ส่วนคำว่า 야간 ก็คือระยะเวลาที่หลังจากพระอาทิตย์ตกดินจนถึงเช้านะคะ ก็คือระยะเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ 야간 โดยส่วนใหญ่ได้ใช้ในงานก็จะเป็น 야간 ก็จะเป็นการเข้ากะกลางคืนนั่นเอง แต่ถ้าใช้ในอย่างอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับงานอ่าเพราะว่าคำว่า 야간 ก็จะมีการพูดเยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นพวกสถานที่ต่างๆ ที่เปิดกลางคืนแบบนี้นะคะ ก็เขาเขาก็ใช้คำว่า 야간 เหมือนกันอ่าก็แสดงว่าตรงนั้นเขาทำงานหรือเปิดบริการกลางคืนด้วยเหมือนกันนะคะ 야간 อ่ะก็เปรียบเทียบก็คือ 야근 ก็คือทำโอนั่นเองนะคะทำโอกลางคืน ส่วน 야간 ก็คือระยะเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ 야근 야간.